สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง cctv ขนาดจิ๋วของ watashi นะฮะ ตัวนี้เป็นมินิ ซี ซี ดี วิดีโอนะฮะ ภาพชัดมากฮะ ของ watashi นะครับ นี่ฮะ จะแถมอะแดปเตอร์มาให้ เรามาเปิดดูกล่องกันครับ มีตัวน็อตยึดแล้วก็แมนนวลนะฮะ ตัวกล้องครับ ตัวกล้องจะเป็นเหมือนกล้องรูเข็มขนาดจิ๋วนะฮะ แทบไม่มองมองไม่เห็น แทบจะมองไม่เห็นเลนส์ด้านหน้าเล็กมากฮะ ก็จะสามารถยึดติดกำแพงนี้ได้ watashi นะฮะ ต่อไปเรามาดูการติดตั้งนะครับ เขาจะมีแถมอะแดปเตอร์มาให้นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกัน ผมจะลอง test ภาพให้ดูครับ แล้วก็เอาสายอะแดปเตอร์มาเสียบเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นหัว บี เอ็น ซี ที่ต่อด้านปลายเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ อ่า มาครับ
อ๋อ
ครับ ชัดแน่นอนฮะ สนใจสั่งกล้องตัวจิ๋วนี้ได้นะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ขอบคุณมากครับ